พี่ฟู หนูกับแม่กลับมาแล้วค่ะ
ไปไปไป
เอา ทำไมกลับมาแล้วล่ะ ไหนแม่บอกว่า จะไปเที่ยวตั้ง1 อาทิตย์ไม่ใช่เหรอครับ แล้วนี่ของฝากที่จะเอาไปให้พี่ทำไมหิ้วกลับมาด้วยล่ะครับ
แม่น่ะไม่อยากจะพูดถึงพี่ชายแก แม่บอกว่าแม่จะไปนอนค้างกับมันแค่2-3 วัน มันก็บอกว่ามันไม่สะดวก แล้วมันก็ไปจองโรงแรมให้แม่อยู่กับน้องสาวแกน่ะ แถมมันยังจ่ายเงินค่าห้องแค่คืนเดียวเอง แม่เองก็ซื้อของไปฝากมัน มันบอกมันไม่เอาให้แม่กลับมากินเอง
แม่ครับ เขาก็พูดไปตามภาษาคนที่จะรับของเพราะเกรงใจ มันเป็นมารยาท แม่คิดเป็นจริงเป็นจังแล้วหิ้วมันกลับมาเนี่ยนะ เพราะจริงของพี่ชายนั่นแหละครับ ก็แม่ไม่ได้ไปคนเดียวแม่พาน้องไปด้วยเขาคงไม่สะดวกจริงๆแหละครับ
โอ้ยจะไม่สะดวกอะไรล่ะ ลุงกับป้าแกน่ะก็ตายตั้งแต่มันยังเด็ก มีแต่ฉันนี่แหละที่ดูแลมันอยู่อ่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะ มันน่ะเป็นคนโทรมาหาฉันให้ฉันไปเยี่ยมมันทุกปี ถ้ามันไม่โทรมาน่ะฉันน่ะเหรอจะไปหามัน
เขาก็ชวนตามมารยาท แม่จริงจังไปเอง
ฟูอย่ามาล้อแม่เล่นอย่างนี้นะ แม่กับน้องอ่ะเดินทางมาก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปพักผ่อนก่อนนะ
ไปเลยครับ
อ้อ แล้วแกก็อย่าลืมเรียกกลับบ้านด้วยนะ
ครับ
พี่ งั้นหนูกับแม่ไปรอพี่ที่บ้านนะคะ
จ้า
รีบๆกลับมาล่ะ กินน้ำพริกกันนะแม่
นี่มันกินน้ำพริกอร่อยนะ
อ้าวพี่ฟู่มาแล้วเหรอคะ
เอองานเสร็จก็รีบกลับมาเลยเนี่ยแล้วนี่ทำอะไรกินกันนะ
รับสายสิ แล้วก็เปิดลำโพงด้วยนะ
สวัสดีครับพี่สะใภ้
ฮัลโหล ครั้งนี้ที่ป้ามาเที่ยวอ่ะ พี่ไม่มีเวลาดูแลป้าเลย พี่ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เราอ่ะคนในครอบครัวเดียวกัน พี่สะใภ้อย่าพูดแบบนั้นเลยครับ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะ คือว่า คือพี่ชายแกไม่กล้าพูด พี่ก็เลยต้องโทรมาพูดเอง แกจำได้ไหม ตอนที่แกแต่งงานอ่ะ พี่ให้แกยืมเงินไป15,000นี่มันก็ผ่านมานานหลายปีแล้ว พอดีว่าตอนนี้บ้านพี่ต้องการใช้เงินด่วน เงินที่มีอยู่มันก็ไม่พอ แกสะดวกคืนเงินให้พี่ไหม
พี่ชายบอกว่า เงินนี้ไม่ต้องคืนไม่ใช่เหรอครับ
ตอนนั้นน่ะ แกตั้งใจยืม100,000แต่พี่ชายแก กลัวว่าถ้าไม่ให้ยืมอ่ะแกจะโกรธ ก็เลยให้แกไป15,000และที่บอกอ่ะว่าไม่ต้องคืน ก็พูดไปตามมารยาทเท่านั้นเอง แกก็รู้จักพี่ชายแกดีนี่
พี่สะใภ้ครับ ผมรู้เรื่องแล้วล่ะครับพอดีผมมี เรื่องด่วนนะต้องวางสายก่อนนะครับ
ตอนที่แกยืม100,000น่ะ คงกลัวแกจะไม่มีปัญญาคืนละมั้ง เลยเอาเงินฟาดหัวแกมา15,000ไม่ต้องคืนมาหรอก
แต่แม่ครับเงินนี้ ผมเป็นคนยืมเขามา ผมก็ต้องคืนให้เขานะครับแม่
ใช่แล้วค่ะแม่ พี่เขาคงพูดไปตามมารยาทเพราะเขาเกรงใจเรานั่นแหละค่ะ พี่เขาอะหาเงินมาด้วยความยากลำบาก เขาจะมาให้เราฟรีๆได้ยังไงล่ะคะ
โอ๊ยไม่ต้องคืนหรอก ตอนเนี้ยมันสองคนก็รวยจะตายอยู่แล้ว เงินแค่15,000น่ะ มันก็เป็นแค่เศษเงินของมันสองคนเท่านั้นล่ะ
แม่ครับ พี่เขาคงเจอปัญหาอะไรสักอย่างนั่นแหละ พี่เขาเป็นคนรักศักดิ์ศรีจะตาย ไม่งั้น พี่สะใภ้ก็คงไม่โทรมาหรอกครับ เดี๋ยวผมจะโอนให้เขาเดี๋ยวนี้แหละ
แม่คะ เราควรจะโอนให้เขาไปตั้งนานแล้วนะคะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าเราเห็นแก่ตัว พี่ฟู่คะ พี่โอนเงินให้เขาไปเลยนะคะ17,000 2,000อะ ถือซะว่าเป็นดอกเบี้ยละกัน คราวหน้าคราวหลังเราจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันไงคะ คนอื่นเขาจะได้ไม่ไปว่าเราลับหลังนะพี่นะ นะแม่นะ ช่างเขาเถอะ นะ
ได้สิ
โอ๊ย พวกแกสองคนนี่ไม่ได้ดั่งใจฉันสักคนเลย
แม่ แม่คะแม่จะไปไหนอ่ะ แม่โกรธแล้วอ่ะ
พี่สะใภ้ครับ เงินผมโอนไปแล้วนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่เพิ่งคืน ครับ